บัดนี้วันที่11เดือนมีนาคมพุทธศักราช2 5 6 8เป็นวันที่68ที่ข้าพเจ้านางสาวพ,พินพรชากิติขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูดพระปร,ะริษะมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแดรูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญ หบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลโสอัตราคัจฉันตูเทวตาสัตรมังมุนิราชาสะสวดนันตุสักข,ขโมขาทางสักเคกาเมจารุเปคิริสิขาระตาเตจันตาริเควิมาเน คิเปรตเทจคาเมตารู้ว่านะคะหาเนเคหาวัตถุมหิเขตเตภุมาจายันตุเทวาชาลทะะวิสาเมยาคาคันทพนาคาติดฐันตาสันติเกยังมุนิวราวัจจานังสาธาโภเมสุนันโตธรรมสาวนาการโลอยมพัทันตาธรรมสาวนาการโลอยมพัทันตาธรรมสาวนาการโลอยยมพัทันตา สองบทโบชาพะรตนาไตรอิมินาสการีนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการีนาธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสการีนะสังฆังอภิปูชยามะสามบทกราบพระรตนาไตรอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระคาวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตพระควตาธรรมโมธรรมังนมสามิสุปฏิปโนพระควโตสาวกสังโคสังฆังนะมามิ สี่ um บทสวดนมัสการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะห้าบทสวดไตรสรณะคามนาปาถะพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีพูททางสารนังขฉามิทุติยมปีธรรมังสารนังขฉามิทุติยมปีสังคังสารนังขฉามิตติยมปีพุททางสารนังขฉามิตติยมปีธรรมังสารนังขฉามิตติยมปีสังคังสารนังขฉามิ หกบทสวดสัสจจกิริยาคาถานัตถิเมสารนังอัญญงพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสารนังอัญญงธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสารนังอัญญงสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธา เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตรโรปุริสาลัคปุริสาธรรมะสารถีสถทัทธาเทวมนุสานังพุโทโภะควาติแปดธรรมานุสติสวาขาโตภควาตาธมโมสันทิทโกอากาลิกโกเอหิปัสสิโกโอปนญยิโกปจจตังเวทิตโภวินโยหิต <c oughs> ก้าสังฆานุสติสุปฏิปโนพระควะโตสาวกสังโคอุชุปฏิปโนพระควะโตสาวกสังโคยายะปฏิปโนพระควะโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปโนพระควะโตสาวกสังโคญาทิทางจตาริปุริษายุคานิอัฐาบริษภุคลาเอสาพระควะโตสาวกสังโคอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขีเนยโยอัญชลีกรลณีโยอนุตรังปุญญะเขตังโลกาติ สิบัตนสูตรยานิทัพภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตะลิเคสภพวะภูตาสุมาาพวันตุอโทปีสกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหีภูตานิสามีทาสภพเมตังกรโรธามนุสียาปชายยะธิวาจารตโตจารันติเยพะลิงตัสมาหีเนระคาทาอัปามาตายังกิมจิวิต,ตังอิทวาหุรังวาสาเคสุวายังรัตนางปณีตังนโนสมังอธิตาถาคาเตนะอิธัมปีพุเทรัตนางปนีตังเอตาาเตนะตนนตเเนะสัจเจนะสุวัิีหต ค่ายังวิราคังอมตังปณีตังยทัชชาสกัะมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะสมาธิกินจีอิธรรมปีธรรมเมรตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตทีโหตุยำพุทธเสถโหบริวันนยีสุจริงสมาธิมานันตริกัญญาโมหสมาธินาเตนะสมโมนวิชติอธรรมปีธรรมเมรตานังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตทีโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสาจตาริเอตานิโยคานิโหติเตทขิเนยาสุขัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพลาณิอิทัมปีสังเคระตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสะทันเหนานิกามิโนโคตัมสาสนำหิตเตปฏิปตาอมตังวิไยหะลัทธามุธานิพุติงพุชมานาอิทัมปีสังเคระตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัทินท้าขิโลปทวิงสีโตสียาจะตกพิวเตพิอสัมปกรรมปโยตถุปมังสปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจัปสติอิธรมปีสังเครตตนังปนีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภะวันติคามเพรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติผู้สัปปามตานะเตพวังอัธรรมมาท่ยันติอิธรมปีสังเครตตานังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ สหวสัทัสนสัมปทายะตายสุธรรมาชาหิตาพวันติสก,กายะทิฐิวิจิกิจฉิตันจะศีลปตังวาปิยทัทธิกินจิตจตุหาปญญายเยหิจาวิปปะมุโตโตชาจาพิธานานีอภพาโภกตุงอิธรรมปีสังเครตนางปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตทโหตุกินจาปิโสกมังกโรติบาปกัรกาเยนะวาจาุยุทธะเจตสาวาอภพโภโสตสะปฏิจฉาทายะอภพพตาทิถาปทัสสาวุตตาอิธรรมปีสังเครตนังปนีตังเอเตนะสเจนะส สวัสีโหตุวันปะคุมเพยยะถาภูสิตะเคคิมหานามาเสปธรรมะสมิงคิมเหตะาถูปะมังธรรมะวรังอเทสัยนิพานะคาเมงปะรมังหิตายะอิธรรมปีผูเทระตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัสีโหตุวโรวรัญยูวารโทวราหโรอนุตตโรธรรมะวรังอเทสัยอิธรรมปีผูเทระตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัสีโหตุ ขีนางปุราน,นางนวังนัทถีสัมภวังวิรัตตจิตตายะติเกภวสมิงเตขีนพิชาวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายาถายามปาทีปโปอิธัมปีสังเคร,รัตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถีโหตุญานิทัพภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเคตตาคาตังเทวมนุสสะปุชิตังพุทังนมัสสามาสุวัตถีโหตุ ยานิทะพูตานิสมาคาตานิภูมานิวายานิวะอันตะลิเขตถาคาตังเทวามนุสสปูชิตังธรรมังนัมัสสามะสสวทีโหตุยานิทะพูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตะลิเขตถาคาตังเทวามนุสสปูชิตังสังฆังนัมัสสามะสสวทีโหตุสิบเอ็ดอาตานติยาปริบดย่อสัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวชิโตสัพพเวรามติกันโตนิพุตโตจตุวังภาวะ สพิติโยวิวัชชนตุสัพโรโควินัส,สตุมาเตภวัตวันตรารโยสุขีธิกายุโกภวะอภิวาทานศีลิสานิจังบุทาปจายโนจตารุธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขังพลาง สิบสองอาทิตยปริยายสูตรเอวามสูตรตังเอกังสมยังพระควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัทิงพิขูสหเสนะตัตระโคพระควาพิขูอมันเตสีสัพพังพิคเวอาทิตตังกินจากพิขเวสัพพังอาทิตตังจักขุงพิคเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขูวิญญาณังอาทิตตังจักขูสัมัสออาทิตโตยำปิทังจักขูสัมภสปัจยญาอุปชัติเวทายิตังสุขังวาทุขังวาทุขามะสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังรคักขินาโทสักขินาโมหักขีนา อาทิตตังชาติยาชรามราเนนะโเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทินตันติวัฏามิโสตังอาทิตตังสัทธาทิตงโสตาวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมภะโสอาทิตโตยงปิทางโสตสัมภะสัพจยาอุปชัตติเวทายตังสุขังวาทุขังว่าอาทุขามาสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะขินาโทสักขินาโมหคขินาอาทิตตังชาติยาชรามราเนนะโเกหิ ปริเทเวหิทุเขหิโหมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวทามิคานางาธิตังคันธาทิตาคณะวิญญาณังาธิตังคณะสัมภัสวอธิโตยมปิทางคณะสัมภัสปัจจะยอุปชติเวทายตังสุขังวะทุขังวะทุขามะสุขังวะตัมปีอทิตังเกณฑาอธิตังอธิตังราคะขิณาโทสักขิณาโทหักขิณาอธิตังชาติยาชรามราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโหมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัามิ ชีวะหาทิตารสาทิตาชีวะหาวิญญาณังอาทิตตังชีวะหาสัมภะโสอธทิตโตยังปิทางชีวะหาสัมภะสปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวะทุกขังวาอาทุกขมะสุขังวาตามเปียอทิตตังเกนาอทิตตังอาทิตังราคะขีนาโทสักขีนาโมหักขีนา อาทิตตังชาติยาชรามราเนนะโสเกหิปริเทเวหีทุเขหิโทมนะเสหิอุปายาเสหีอาทิตตันติวธามิกายโยอาทิตโตปัวทภาอาทิตตากยวิญญาณังอาทิตตังกายะสัมภัสวอาทิตโตยัมปิทางกายะสัมพัสปัจญาอุปชาติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามะสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคขินาโทสักขินาโมหักขินาอาทิตตังชาติยาชรามราเนนะโสเกหิปริเทเวหีทุเขหีโทมนะเสหิอุปายาเสหิอาทิตต ติวัามิมโนอธิโตธรรมอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมภะโสอทิโตยัมปิทางมโนสัมภัสปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวะทุขังวาทุขามาสุขังวาตัมเปียอธทิตังเกนาอทิตตังอธทิตังราคกขีนาโทสักคีนามหักขีนาอธทิตังชาติยาชรามารณเนนสโกเกหิปริเทเวหีทุกเขหิโทมนะเสหิอุปยาเสหีอธทิตันติวัทามิ เอวังปัดส,สั่งพิฆเวสุตตะวะอริยสาวกโกจะคูสมิงปีนิพินทติรูปีสุปีนิพินทติจขูวิญญาณีปีนิพินทติจขูสัมผัสเสปีนิพินทติยังพิทางจขูสัมผัส,สป,ปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวา,ท,งวาทุขังวาอทุขามาสุขังวาตาสมิงปีนิพินทติ โสตสมิงปินิพินทติส,ทสัสาาญญเสาาสท,ท,ส,าาส,ทสุปินิพินทติโสาตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมภเสปินิพินทติยังปีทางโสตสัมภะสัปจายาอุปชติเวทายตังสุขังว่าทุขังว่าอทุขามสุขังว่าตัสสมิงปินิพินทติคานสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานาวิญญาเนปิ นิพพินทติคณะสัมภเสปินิพพินทติยัมปิทางคณะสัมภสัจจยาอุปชัติเวทยิตังสุขังว่าทุขังว่าอทุคามะสุขังวาตาสมิงปินิพพินทติชิวหายาปินิพพินทติระเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาณีปินิพพินทติชิวหาสัมภเสปินิพพินทติยัมปิทางชิวหาสัมภสัจจยาอุปชชตติเวทะยิตังสุขังว่าทุขังว่าอทุคามะสุขังว่าตาสมิงปินิิพนติ กายสมิงปีนิพินทติโพทเพสุปีนิพินทติกายวิญญาณีปีนิพินทติกายสัมภเสปีนิพินทติยังปีทางกายสัมพัสปัจจยาอุปชัติเวทายตังสุขังว่าทุกังว่าอทุขมาสุขังว่าตาสมิงปีนิพินทติมานัสมิงปีนิพินทติธรรมสุปีนิพินทติมโนวิญญาณนปีนิพินทติมโนสัมภเสปีนิพินทติยังปีทางมโนสัมพัสปัจจยาอุปชัติเวทายตังสุขังว่าทุกังว่าอทุกรมาสุขังว่าตาสมิงปีนิ นิพพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตะมิติยานางโหตีขีณาชาติอุสิตังพรหม,มะจะริยางกตังกะงกระนียังนาปรางังอิทัตตายาติปชานาติติอิทัมภวจักภควาอัตตมนาเตพิขูภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจปนะัปณะเวยากระสมิงพัญญามาเนตาสาพิขูสหัสสะสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจ,จิงโสติ สิบสามอนัตตลักษณคณะสุดตังเอวัเมสุตังเอกังสมยังพระควาพาราณสิยังวิหารติอิสิปตณีมิคาทายเยตระโคพระควาปัญจวัคคีเยพิขูอามันมาเตสิรูปังพิขเวยานตารูปัญจหิทังพิขเวยัตตาภวิสะนยยทังรูปาอาภาทายะสังวเตยยะละเพถาจะรโรเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติ ยศมาจากโขพิคเวรูปังอนัตตาตัสมาโรปังอภาทายะสังวัตตินาจารพัติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังพิคเวอัตตาอภวิสานายทังเวทนาอภาทายะสังวัตเตยะละเพถะจากเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติยสมาจากโขพิคเวเวทนาอนัตตา ตัสสาเวทนาอภา,าทายะสังวัตตินะจะลพติเวทนายะเอวังเมเวทนาหโหตุเอวังเมเวทนามาหโหสิติสัญญาณตาสัญญาจะหิทางพิคเวอัตาอภิสานในยี่ทางสัญญาอภา,าทายะตังสังวัตเตยรละเพถาจะสัญญายะเอวังเมสัญญาหโหตุเอวังเมสัญญามาหโหสิติ ยัสมาจะโขพิขเวสัญญานัตตาตัสมาสัญญาอภาทาธยะสังวัตตินะจลพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังคารานัตตาสังคาราจะหิทางพิขเวอัตาอภวิสังสุนายิทางสังคาราอภาทาธยะสังวัตเตยุงลเพธาจะสังคารสุเอวังเมสังคาราโหตุ เอวังเมสังคารามาเอเหสุนติยสมาจะโคพิขเวสังคารานตาตัสมาสังคาราอภาทายะสังวัตตินาจะลพติสังคาริสุเอวังเมสังคาราโหตุเอวังเมสังคารามาเอเหสุนติวิญญาณังานตาวิญญาณันจหิทางพิขเวอตาภวินณะยิทางวิญญาณังอภาทายะสังวเตยะรภะถาจะวิญญาณีเวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาโหสีติยสมาจะโขพิคเววิญญาณังอนตาตัสมาวิญญาณังอาภาทายาสังวัตตินัจจะละพัตติวิญญาณนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติตังกิงมัญญาถาพิคเวรูปังนิจังวานิจังวาตินิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกันลังนนตังสัมมนุปสิตรงเอตังมะมะเอโสหามัสมินะ เอสหามัสมีเอสเมอัตติโนเหตังพันเตตัง да กิงมัญญาถาพิขเวเวทนานิจาวานิจาวติอนิจพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกันลังนุตังสาวมโนปสิตรงเอตังมะมะเอสหามัสมีเอสเมอัตติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาถาพิขเวสัญญาณิจาวานิจาวติอนิจพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขัง วิปริณามาธรรมังกันลังโนตังสาวมโนปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมีเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญะถาพิคเวสังคารานิจาวาหานิจาวาติอนิจพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามาธรรมังกันลังโนตังสาวมโนปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมีเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญาถาพิคเววินญาณังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกันลังนุตังสามนุปัสสิตองเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตัสมาติหาพิคเวยังกินจิรูป,รงป,รปังอตีตานาคตาปจุบันนาอัชตนางวพระหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเมโสหามัสมินามิโสอัตต,ติเอวะเมตังยะถาภูตังสม,มปัญญายัทถะ,ทะพังยากาจิเวทนาตีตานาคตาปจจุบันนาอัชตาวพระหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมังวาหินาวา เนตาวาญาทุเรสันติเกวาสภาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมีนาเมโสอัตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะททธพังยากาจิสัญญาอติตานาคตะปจุปนาอชตาวาภิหิธาวาโอราลิกวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวาญาทุเรสันติเกวาสภาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมีนาเมโสอัตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัทธพัง เยเกจิสังขาราอติตานาคตาปจุปนนาอชตาวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวาเยทุเรสันติเกวาสเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมะปัญญายะทัตถพังยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตาปจุปนังอชตังวาพหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณัง ในตังมะมะในโสหามัสมีนาเมโสอตตัตตติเอวะเมตังยะถาภูตังสำม,มัปปัญญายะทัฏฐพังเอวังปัส,สังพิเวสุตตวาริยะสาวโกโรปสมิงปีนิพินทติเวทนายาปีนิพินทติสัญญายาปีนิพินทต,สญญนนทติสังคาเรสุป,ปีนิพินทติ วิญญาณาสมิงปินิพินทตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติยานางังโหติขีนาชาติบุสิต,ตังพระมจรลิยังกตังกรณียงังนาปร,รางังอิทธตายตาติปชานาติติอิธมวัวจัปภะควาอัตตมนาปัญจวัคคียาพิคูภะควาโตภาษิตังอภินันทุงอิมัสมิงจัปปะนะวยากรณะสมิงพัญญามณีปัญจว,ญว,วัคคียา,านัง,ง,ะนะงพิคูน,นา,นานองอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงโสติ